สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นั่งทำคะแนนอยู่ไม่ไหวแล้ว หิวมากเลยค่ะ ก็เลยแบบ มีก๋วยจั๊บเป็นซองอยู่ ซื้อจากจังหวัดอะไรนะ เดี๋ยววันหน้ามาคุยกันเรื่องก๋วยจั๊บนะคะ อันนี้เราเรียกว่าก๋วยจั๊บญวน ไม่ใส่ผักเลย เออ ไม่มีผักเลย อุตส่าห์บอกคนที่บ้านว่าให้ใส่ผักมาด้วย อุ๊ย แฮปปี้ แฮปปี้ทานข้าวแล้วนะคะ YouTube แฮปปี้ทานข้าวแล้ว ไม่ น้องไม่ได้หิวขนาดนั้น แต่น้องอยากกินเฉยๆ มากินกันเลยค่ะ ไม่ไหวแล้ว หิวหิว ก๋วยจั๊บญวนนะคะ อืม กำลังร้อนค่ะ ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนค่ะ ร้อน หิวหิว มันจะต้องเผ็ดกว่านี้นะคะ มันถึงจะแบบอร่อย ไม่ไหวแล้วค่ะ ลองดูเส้น เหมือนกับเส้น เส้นเล็กนะคะ แฮปปี้มาหาแม่ตรงนี้ <laughs> ฝากแฮปปี้จอมแก่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแฮปปี้จอมแก่นใกล้ๆ <laughs> ฝากแฮปปี้จอมแก่นนะคะ ไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆด้วย <laughs> แฮปปี้จอมแก่น อืม น้องทานข้าวแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวหิว แต่ครูจ๋านี่แหละหิว กำลังทำคะแนนอยู่ค่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะ กำลังทำงานโรงเรียนอยู่ ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอทานก๋วยจั๊บ ขอโทษนะคะ ขยับนิดนึงอืม อร่อยมากค่ะ อืม ใส่หมูเด้งนะคะ อร่อย ที่จริงจะต้องใส่หมูยอ ก๋วยจั๊บญวนนะคะ เราจะเรียกว่าก๋วยจั๊บญวน อืม อร่อยจริงค่ะ ไม่ได้โม้ <laughs> อร่อยค่ะ บีบมะนาวนิด ใส่เครื่องของเขาด้วย อืม อืม <laughs> แฮปปี้ดูทีวีนะคะ ทีวีไม่ได้เปิดเสียง เอาใจ เอาใจ แฮปปี้มาหาแม่ ไม่เห่าค่ะ แฮปปี้ฉลาดนะ ต้องมาหาแม่สิลูก มาลูกมา มาหาแม่เร็ว <laughs> รู้เรื่องนะคะ กระโดดจากเตียง มาหาแม่ที่โซฟา ฮัลโหล ฮัลโหลท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ฉลาด อืม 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 อยากกินเหรอคะ อยากกินเหรอ <laughs> ใส่หมูเด้งซะเยอะเลย แล้วเราก็อยากกินผักมากที่สุด คนที่บ้านไม่ยอมใส่ผักเลย พอดี วันนี้คนที่บ้าน ปวดคอค่ะ ซื้อยา ยาทามา <laughs> ไม่รู้ว่าผิดท่าอะไร ซื้อยา <laughs> ซื้อยาทา <laughs> ตอนนี้กำลังทำกับข้าวของตัวเองอยู่ค่ะ อืม บอกเลยนะคะ ก๋วยจั๊บญวนแบบ เหมือนกับสำเร็จรูปอะค่ะ เหมือนมาม่าค่ะ เพื่อนๆ <coughs> ขออนุญาต เหมือนมาม่าเลย แล้วก็อร่อย ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะขออนุญาตเจ้าของ ครูจะแบบเอาสินค้าเข้ามารีวิวให้ แบบอร่อยค่ะ <laughs> ไม่ได้รีวิวหมูเด้ง อันนี้ <laughs> รีวิวเส้นก๋วยจั๊บ อ่า เส้นก๋วยจั๊บจะมีหลายรสนะคะ มีรสต้มยำด้วย เดี๋ยวครั้งหน้ารีวิวรสต้มยำนะคะ อันนี้รสดั้งดั้งเดิม ครูกินในช่วง อ่า ตอนนั้นซื้อมาห้าสิบซอง เพื่อนๆเชื่อไหม ห้าสิบซอง ครูจ๋ากินซะส่วนใหญ่ สามีกินน้อยมาก แบบตอนเย็นกิน ตอนเย็นกิน ตอนเช้าแบบก็กิน คือตอนนั้นนักเรียนทำใบงานใช่ไหมคะ เราก็อยู่บ้าน ไม่ได้กินอย่างอื่นเลย นี่เลยค่ะ ก๋วยจั๊บ แฮปปี้ มาหาแม่ มานี่มา ไม่น่ารักเลย อือฮึ อือฮึ นิ่งก่อน นิ่งก่อนลูก ไม่เก่งเลย แฮปปี้คนเก่งต้องเงียบ แฮปปี้ นิ่ง นิ่ง หนูต้องนิ่งก่อน แฮปปี้อยากกินด้วย อันนี้หมูเด้งนะคะ สุกแล้วนะคะ แต่มันเป็นสีชมพู อืม อร่อยค่ะ คือแบบ ที่จริงก๋วยจั๊บญวนมันต้องมีแบบอย่างอื่นใส่ไปด้วย อาทิเช่นหมูยอ แต่ว่ากินจนเบื่อไปแล้วค่ะ ก็เราก็เอาของหลากหลายมาใส่ บางทีก็เอาปีกไก่ น่องไก่เล็ก น่องไก่ใหญ่ โอ้ย ปลาบ้าง แล้วก็อาหารทะเลบ้าง กุ้งบ้าง จนไม่รู้จะใส่อะไรแล้วค่ะ ห้าสิบซอง กินเพลินเลยค่ะ เหลือสองซองสุดท้ายวันนี้ เดี๋ยวเราคงจะแบบได้สั่งใหม่นะคะ เดี๋ยวจะเอาซองมาให้ดูวันหน้านะคะ อีกคำนะคะ ไม่ไหวละ หิว อืม อร่อยค่ะ ใส่ไข่ต้มด้วย ปกติใส่ไข่ดาว ไข่เจียวเป็นฝอยก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะคะ คำโตๆ กูจะกินไวนะที่จริงแล้ว แฮปปี้ไม่เอา แฮปปี้ ไม่รักกันเหรอ มาเร็วมาหาแม่ ได้ยินเสียงกระโดดไหมคะ ครูว่า คลิปนี้ น่าขืนครูทานจนหมดนะคะ แฮปปี้คงแย่แน่ เดี๋ยวครูขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอตัวไปทานหลังไมค์ให้หมด เพราะคนข้างหลังนี่แย่แล้วนะคะ <laughs> เสียงน้องดัง โอเค เอ่อ ครั้งนี้ก็จะเป็น แฮปปี้ ครั้งนี้เป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ ก๋วยจั๊บญวนสำเร็จรูป เราใส่น้ำเข้าไปเหมือนกับมาม่าเลยค่ะ ต้มใส่นู่นใส่นี่ เดี๋ยวครั้งต่อไปคุณครูจะมารีวิวใหม่เนาะ วิธีทำให้ดูเลยว่าอร่อยแค่ไหน ใช่ไหมคะแฮปปี้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม หิวใช่ไหมคะเนี่ย แฮปปี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามพวกเราด้วยนะ